นี่ครับบั้งไฟครับ หางไปอีกทางหนึ่ง หางขวามือ เจอใส่กันแล้วครับ นั่นบั้งไฟ เนี่ยลงตรงฐานนั่นแหละครับ เห็นไหมครับ หางกับเหล้า สูสีมากๆ โอ้ย ตกใส่ฐานครับ บึ้ม ปลอดภัยเบิดนะครับผม แพ้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ ยังมีอีก <laughs> ตัวกัน 230 ครับ แพ้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ เทพมงคลครับ แพ้ครับ มันจบแล้วแฟรงค์